เนื่องในโอกาสที่ราชบัณฑิตยสภาครบรอบ หนึ่งร้อย ปี ในพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จึงได้จัดงานแถลงข่าวการประชุมวิชาการเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปี ราชบัณฑิตยสภาเรื่อง ราชบัณฑิตมองไกล นำวิจัยปรับตัวรับมือโลกร้อน โดยศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์สุรพล อิสระไกรศีล ราชบัณฑิต นายกราชบัณฑิตยสภา เป็นประธานจัดงานในครั้งนี้ ราชบัณฑิตยสภาได้เล็งเห็นปัญหาด้านผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศหรือโลกร้อน ปัญหาฝุ่นละอองขนาดจิ๋วที่มีขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน หรือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ประเทศไทยกำลังเผชิญอยู่ เป็นปัญหาจำเป็นที่ต้องได้รับการแก้ไขโดยเร่งด่วน จึงได้จัดงานประชุมในครั้งนี้ขึ้นมา เพื่อระดมความคิดเห็น และการอภิปรายร่วมกับผู้ทรงคุณวุฒิภายนอก และประชาชนผู้ที่สนใจ เพื่อหาแนวทางแก้ปัญหาและป้องกันต่อไป
วัตถุประสงค์ของการจัดประชุมวิชาการ ครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองการ ครบรอบ หนึ่งร้อย ปี ซึ่งจะครบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ อันนี้ก็จัดเราจัด สาม ปีรวดเลย ปีนี้ก็เป็นปีแรก ปีหน้า หกแปด ก็เป็นปีที่สอง แล้วก็จัดใหญ่อีกทีก็ปี หกเก้า เลยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ เราก็จับเรื่องที่เป็นปัญหาสำคัญ ไม่ใช่ปัญหาสำคัญของประเทศเรา ปัญหาสำคัญของภูมิภาค ปัญหาสำคัญของโลก คือโลกร้อนโลกเดือด พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย ซึ่งมันเป็นปัญหาที่สลับซับซ้อน แล้วก็ในการแก้ไขเนี่ย ต้องมี นโยบายที่ชัดเจน และต้องใช้ความร่วมมือของทั้ง ภาครัฐ แล้วก็ภาคเอกชน เป็นว่าทุกคนเลยล่ะครับ ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องในการที่จะแก้ไข คนใดคนหนึ่งไม่สามารถที่จะทำได้ เพราะฉะนั้นในการประชุมครั้งนี้ก็จะเป็นการ ระดม ความคิดของ ราชบัณฑิต ภาคีสมาชิก ระดมองค์ความรู้ทั้งหมด ร่วมกับนักวิชาการที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้ แล้วก็จะสรุปให้ได้ว่ามีข้อเสนอแนะเชิงนโยบายอย่างไร ที่จะนำเสนอต่อ รัฐบาลนะครับ ต่อท่านนายกรัฐมนตรี เพื่อเห็นผล เพื่อที่จะให้เห็นผล เอ่อเป็นรูปธรรมจริงๆนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นงานแรกของเราที่เราคิดว่าเป็นการเตรียมการที่จะ ราชบัณฑิตสภาจะก้าวสู่ศตวรรษใหม่นะครับ
ของ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยเราก็ทราบนะถ้าถามว่าเนี่ยมันรุนแรงมากน้อยแค่ไหน เราเริ่มแรกๆนะเราก็พูดกันธรรมดาเนี่ยเออการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะต้องคอยปรับตัวให้ดี อยู่ๆมาเอ๊ะมันไม่ใช่ความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศเนี่ยเขาเรียกโลกมันโลกมันร้อนแล้วนั่นแสดงอุณหภูมิมันเพิ่มขึ้น พอโลกร้อนก็มันมันเลยทำให้อิทธิพลต่างๆเนี่ยมันทำให้กระทบกับเรานี่เยอะมากขึ้น พออยู่ๆมาโลกเดือด ก็แสดงว่าความรุนแรงในการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยมันจะมีความรุนแรงเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จนในที่สุดเราก็คิดว่าเอ๊ะถ้าเราอยู่แบบนี้มันไม่ได้ ทางราชบัณฑิตสภาก็เรามาคิดว่าเราจำเป็นนั่นแหละที่จะต้องมาร่วมไม้ร่วมมือกัน ในการที่จะสร้างความเข้าใจในทุกระดับไม่ว่าชุมชนก็ดีภาคเอกชนก็ดีภาครัฐก็ดีภาคประชาสังคมต่างๆก็ดีให้ดู ว่าไอ้ความเปลี่ยนแปลงสภาวะโลกร้อนโลกเดือดโลกแปรปรวนอะไรพวกนี้มันอิทธิพลมันสูงมากทำลายมาก นะเราจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้ไฟป่าทั่วโลกเกิดขึ้นทั่วโลกนะผมจะไม่ลงรายละเอียด บางแห่งในในแคลิฟอร์เนียเนี่ยมันเผาป่าไปแปดแสนกว่ามันไม่น่าเชื่อ น้ำแล้งทะเลสาบใหญ่ๆของโลกเนี่ยแห้งเหือดเลย น้ำท่วม ที่ดูไบอ่ะสนามบินอ่ะท่วมเยอะเคยเห็นไหมไม่เคยไอ้นี่ในระดับโลก แต่ผมเรียนนะสำหรับในระดับประเทศไทยเนี่ย เราเนี่ยเป็นประเทศเล็ก แต่ว่าอิทธิพลที่เกิดจากโลกร้อนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุณหภูมิสูงขึ้นก็ดีความชื้นเปลี่ยนแปลง น้ำท่วม ฝนแล้ง หรือว่าการเปลี่ยนแปลงการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลประเทศไทยโดนกระทบหมด เพราะว่าประเทศไทยมันมีตั้งแต่ทะเลชายฝั่งบนบกแล้วก็บนเขา ความหลากหลายชีวภาพที่เรามีอยู่สูงมาก ประเทศไทยเนี่ยมีพื้นที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งโลก แต่ว่าความหลากหลายชีวภาพซึ่งเป็น สินทรัพย์ที่สำคัญในการดำรงชีวิตของเรานั้นเนี่ยมันสูญเสียไปเยอะ เราอยู่ในอันดับสามของอาเซียนอันดับหนึ่งก็คืออินโดนีเซียอันดับสองพม่าอันดับสามก็คือเราเพราะฉะนั้นนี่เราจะเห็นว่าความสูญเสียที่เกิดจากสภาวะโลกร้อนโลกเดือดหรือโลกแปรปรวนเนี่ยชายฝั่งเราเนี่ยถูกกัดเซาะไปเยอะ เรื่องของการเกษตรเราผลผลิตการเกษตรก็ลดลง พื้นที่ชุ่มน้ำก็ดีพื้นที่บนบกลุ่มน้ำก็ดีถูกทำลาย สิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้เศรษฐกิจของเราก็อาจจะ ลดลง สังคมชุมชน วิถีชีวิตของเราก็ไม่ปกตินะครับสุดท้ายก็ในเรื่องของสิ่งแวดล้อม พี เอ็ม สองจุดห้า เรื่องของขยะเรื่องอะไรก็เพิ่มขึ้นเยอะแยะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าครั้งนี้นะครับทางราชบัณฑิตยสภาเราเนี่ย ได้เห็นความสำคัญ ในเรื่องการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ เราจะทำยังไงให้ประเทศของเราให้สังคมของเราไปสู่สังคมคาร์บอนต่ำให้ได้นะครับถ้าผมพูดถึงในเชิงนโยบายเนี่ยผมเองก็อยู่ใน สภาพัฒน์มาพอสมควร เราจะเห็นว่าในหลายหมุดหมายของนโยบายของชาติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหมุดหมายที่สิบเรื่องของสังคมคาร์บอนต่ำหรือว่าในหมุดหมายที่หนึ่งในการที่เราจะยกระดับการเกษตรเราเพื่อรับมือกับสภาวะโลกร้อนเพิ่มผลผลิตอะไรพวกนี้ผมจะไม่ลงรายละเอียดนะครับแต่ว่าผมเรียนเลยนะครับว่าถ้าสมมติว่าเราทุกคนได้มาร่วมสัมมนาครั้งนี้ผมก็อย่างที่ท่านนายกสภาของเราได้พูดเมื่อกี้ว่าเราอาจจะต้องทำแผนอะไรที่เป็นประโยชน์เสนอต่อรัฐบาลเพื่อให้เกิดเป็นรูปธรรมในอนาคตข้างหน้านะครับถ้าผมคิดว่าถ้าเราทำได้ร่วมมือกันจับมือกันจริงจังเนี่ยไม่ใช่ทำแล้วหยุดหยุดแล้วทำทำแล้วหยุดมันต้องทำอย่างต่อเนื่องนะตั้งแต่เยาวชนจนถึงผู้ใหญ่ทุกคนร่วมกันทำ ผมเชื่อว่าเราสามารถที่จะก้าวข้าม ถ้าไม่ก้าวข้ามก็สามารถที่จะปรับตัวอยู่กับเขาได้
ราชบัณฑิตสภาตระหนักตลอดเวลานะ ก็คือ เราเป็น นักปราชญ์ของพระราชา แต่ว่า บทบาทอาจจะมองไม่เห็นนะ หลายอย่าง ทำ แต่ว่าก็ทำอยู่ข้างหลังเงียบๆนะ แต่ครั้งนี้เนี่ย จะทำแต่ราชบัณฑิต ไม่ได้แล้วล่ะนะ ต้องออกมา ระดม ทั้ง ภาคส่วนต่างๆอย่างเรา ตระหนัก กันบ้างหรือไม่ว่า สักยี่สิบปีที่แล้ว นักวิชาการเรื่องสิ่งแวดล้อม พูดถึงว่า กรุงเทพเป็น เมืองเมืองหนึ่งเมืองใหญ่เมืองหนึ่ง ที่จะจมใต้น้ำตอนนั้นพูดเมื่อ ยี่สิบปีที่แล้วเนี่ย นะ เอ่อก็มีข้อเสนอแนะแต่ก็ไม่ได้ชัดเจนมากนะฮะ เราก็ พูดกัน แล้วก็ไม่มีใครทำอะไรมาก นะ วันนี้เนี่ย นักวิชาการออกมาบอกว่า อีกยี่สิบหกปี กรุงเทพอยู่ใต้น้ำแน่ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อถ้าเรามองย้อน เออก็จริงนะ บ้านที่เคยอยู่ เราคิดว่าปลูกบ้านอยู่ในที่สูง วันนี้ ในซอยเราเนี่ย บางฝนตกหนักๆน้ำท่วมถึงแล้ว นะเพราะฉะนั้นไอ้ภัยจากโลกร้อนเนี่ย มันใกล้ตัวเข้ามาทุกทีทุกที และอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่เรา เอ่อ ต้องตื่นตัวแล้วก็ ทางราชบัณฑิตสภาคิดว่าจะอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วครับ
ก็หวังว่าการประชุมครั้งนี้เนี่ยเราจะขยายผลครับก็คือพูดง่ายคือให้ให้ทุกภาคส่วนเนี่ยเห็นว่าจริงงานวิจัยที่เราทำไว้ส่วนหนึ่งเนี่ย มันอาจจะเป็นการเริ่มต้น แล้วก็คงจะต้องขยายใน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 ทุกอันนะเพราะมันกระทบกันหมดสิ่งที่ผมจะให้ให้ตัวอย่างนะครับ ปัญหาโลกร้อนที่กระทบต่อประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยเนี่ย เราเป็นต้นเหตุในการที่จะหมายความผลิตไอ้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็นต้นเหตุของโลกร้อนเนี่ย ประมาณอันดับที่สามร้อยของโลก แต่ว่าผลกระทบของโลกร้อนเนี่ยที่มีต่อประเทศไทยเนี่ย ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรือน้ำท่วมปี ห้าสี่ เนี่ย เราอันดับหนึ่งของโลกที่เกิดความเสียหาย แล้วหลังจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปัจจุบันเนี่ย เราติดท็อป สิบ อยู่อันดับ แปด เก้า สิบ นะฮะงั้นตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ชัดเจนว่าการแก้ไขปัญหาของประเทศอย่างเรื่องของน้ำเนี่ย ต่างคนต่างแก้แล้วไม่ได้เอาองค์ความรู้ของโลกร้อนนี่เข้าไป ดังนั้นเนี่ยองค์ความรู้เหล่านี้เป็นองค์ความรู้ที่สำคัญก็คือพูดง่ายคือราชบัณฑิตเอง มีวัตถุประสงค์ก็คือเราต้องการเติมเต็ม นะครับในการแก้ปัญหาในด้านต่างๆที่ หลายหลายหลายสาขาเนี่ยไม่เข้าใจว่ามันมันมันผูกพันมันเกี่ยวพันกัน งั้นตรงนี้เนี่ยถ้าถ้าถ้าไม่มีการเชื่อมโยงอย่างที่อาจารย์สนิทว่าเราเป็นนักเชื่อมเนี่ยผมคิดว่าการแก้ไปเนี่ยแก้ไขปัญหาในอนาคต เรื่องสำคัญสำคัญที่จะลดความเสียหายของประเทศเนี่ย มันก็จะเขาเรียกอะไรไม่ได้สำลิดผลเราก็จะเสียเงินเปล่า ดังนั้นตรงนี้เนี่ย สองวันที่เราจะมีการประชุมวิชาการเนี่ยจะชัดเลยครับ เราจะไม่พูดทฤษฎีเราจะพยายามเชื่อมโยง งานวิจัยที่เรามีอยู่แล้วก็จะเชื่อมไม่เห็นเลยว่า ใน field เรื่องของกรุงเทพจมเนี่ยเอาข้อมูลจริงๆเนี่ยนะฮะของประเทศไทยมาเชื่อมให้ดู แล้วในแง่ของ ปะการังฟอกขาวเป็นยังไง นะครับหลายอันนี้ไม่จำเป็นจะต้องจะต้องไปวิจัยกันใหม่นะครับมีอยู่นะครับแล้วก็อย่างเช่นเรื่องของนโยบาย ในเรื่องของการปรับตัวของทางสังคมนะครับซึ่งมีผลมากนะครับมันมันไปถึงทุกคนนะครับ เรื่องของ ความมั่นคงเรื่องอาหารนะครับจะสังเกตว่าปัจจุบันนี้บางปีเนี่ย ร้อนขึ้นทุเรียนหล่นหมด เหล่านี้เนี่ยมันจะมีผลเชื่อมโยงกันแล้วก็แม้กระทั่งเรื่องของน้ำ เรื่องของพลังงาน ในอนาคตเนี่ย เขาเอาเวทีโลกเนี่ยเอาปัญหาโลกร้อนเนี่ยมา มา sanction หรือมากีดกันทางการค้า เรื่องของ zero net หรืออะไรเนี่ยงั้นตรงนี้เราต้องเท่าทัน งั้นองค์ความรู้เหล่านี้เนี่ยทางราชบัณฑิตจะเชื่อมให้ดูว่าเราจะต้องเตรียมการยังไง ที่หมายความว่าอยู่ในเวทีโลก แล้วเราสามารถจะ อยู่กับตรงนี้ได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาโลกร้อนเนี่ยถึงวันนี้เนี่ย ทุกคน หยุดผลิตคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นไปเป็นศูนย์เลยนะฮะทุกคนในโลกนะฮะ โลกร้อนยังต้องเดินเดินต่อไปสี่ร้อยปี นั้น สี่ร้อย ปีตรงนี้เนี่ยนะครับเราจะทำยังไง นะครับ มันห้ามไม่ได้ครับ ถึงวันนี้ทุกคนเห็นเห็นพ้องกันแต่จริงๆแล้วเนี่ย เรื่องของการที่จะหยุดโลกร้อนในการ ผลิตคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเราเริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ตั้งแต่เกียวเกียวโตโปรโตคอลหรือสนธิสัญญาเกียวโตแต่ว่าล้มเหลว นะครับ เดี๋ยวตรงตรงสอง สองวันที่เราจะเสวนาเนี่ยจะเชื่อมโยงให้ดูครับ